สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลย์ครับ มีผ้าคลุมรถนะครับ GPX DRONE คันที่ผม ได้มาใหม่เนี่ยนะครับ เห็นว่า มันสมเหตุสมผลกับราคานะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ดูกัน เป็นผ้าคลุมรถที่ราคาแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ มีถุงนะครับ ใส่มาให้อย่างดีนะครับ สามารถพกพาใส่ใต้เบาะได้นะครับ แกะดูด้านในครับ นี่ด้านหน้าครับ มีตาไก่นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ เอาไว้สำหรับ ล็อกสายนะครับ เคเบิลเอาไว้ล็อกล้ออย่างเงี้ยสามารถลอดออกมาได้นะครับ มียางยืด นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ จะเป็นสายเป๊กนะครับ ก็คือเหมือนสายกระเป๋านะครับ เอาไว้สำหรับ กันลมตีแล้วมันกระชากออกมานะครับ ก็คือล็อกกับซี่ ล้อแม็กเรานะครับ ดูตัวผ้านะครับ ไม่หนาไม่บางนะครับ ก็ กลางๆครับ จะดีก็ไม่ดีแย่ก็ไม่แย่นะครับ คือไม่หนาไม่หนักนะครับ แล้วก็ไม่ได้บางจนดึงแล้วขาดนะครับ คุมแล้วเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ ก็คุมจนมิดรถนะครับ ก็คือกันฝุ่นได้แน่ๆละนะครับ คุมก็อาจจะแลหลวมๆหน่อยนะครับ เพราะไซส์ที่ผมมานี่เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ คือไซส์จะเป็นน่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของรุ่นเขาละ นะครับ จริงๆของเรานี่น่าจะประมาณ เอ็กซ์ แอล ครับ แต่ว่าผมอยากให้คุม ลากถึงพื้นนะครับ เพราะว่าจะได้กันด้วยนะครับ กันพวกฝุ่นพวกอะไรด้วยนะครับ นี่มาดูด้านหน้านะครับ ตาไก่ นะครับ ก็วางค่อมล้อนะครับ จะได้ใส่สาย รัดได้นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนสายกระเป๋าเราครับ มีเป๊กล็อกก็คือเราเอาลอดเข้าไปในล้อ แต่นี่ผมคุมให้ดูนะครับ ไม่ได้ลอดให้ดูนะครับ คุมให้ดูก็จะมีสายอย่างที่เห็นนะครับ มียางยืดนะครับ ดึงคุมง่ายครับ ไม่ อ่า ถ้าแน่นกว่านี้หน่อย ถ้าเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล แน่นกว่านี้หน่อยอาจจะคุมยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมดูแล้วพอดีนะครับ ไซส์ที่ผมเอามานะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ไซส์ที่ผมเอามาเนี่ยมันจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ มันจะใหญ่หน่อย ตัวนี้น่าจะเอาไว้คุมพวกรถ ฟอร์ซ่า สามร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าคุมรถเราได้ นะครับ ป้องกันน้ำ ป้องกันฝุ่นนะครับ ป้องกันแสง ยู วี นะครับ คุมไว้ป้องกันการโจรกรรมจากโจรครับ จะได้มองเห็นรถเรายากหน่อยนะครับ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์มาให้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมีของดีๆเกี่ยวกับ พี ซี เอ็กซ์ Drone เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีก ฝากกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย วันนี้พ่อบ้านเกมเพลย์ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ